Starting route to Sedona. Head west on Montgomery Street.
ตอนนี้เราก็ออกจากเวกัสมาแล้วกำลังขับรถไปจุดหมายถัดไป ที่รัฐ Arizona ห่างจากที่นี่ประมาณ สี่ชั่วโมง ขับรถ ยาวๆเลย เมื่อกี้ถนนมันไม่ดี แล้วเข้ามา Arizona เห็นว่าถนน shit ของเนวาดามันจะเป็นตุ่มๆตุ่มๆ เดี๋ยวเราขับต่ออีก สามชั่วโมงสี่สิบสองนาที จอดพักรถพักคน แวะเติมน้ำมันที่ เมืองไหนไม่รู้ของ Arizona ก่อน อากาศร้อนมากข้างนอก เดี๋ยวให้ดูข้างหลังเป็นยังไง วิวเมืองก็จะมีภูเขาอยู่ตรงนู้น แต่ว่าภูเขาที่นี่ไม่มีต้นไม้เลยนะ ความเขียวไม่ค่อยมีเท่าไหร่ก็มีแค่นิดหน่อย แต่อากาศแบบร้อนอะ ร้อนเลยอะ แวะเติมน้ำมันก่อน แล้วอาจจะกินข้าวก่อนที่จะออกไปด้วย หมดไปสามสิบแปด รอบที่แล้วตอนอยู่แคลิฟอร์เนียหมดไปหกสิบ น้ำมันอยู่นี่ถูกมาก หลับสบายไหมครับ ไปต่อ
ไม่สบายเท่าไหร่
เนี่ย สองข้างทางเริ่มมีดอกไม้ มีต้นไม้ ต่อให้ไม่ใช่ต้นไม้ที่สูง แต่ก็เป็นพุ่มที่มีสีเขียวอะ อีกประมาณ ยี่สิบกว่านาทีแล้วก็จะถึงแล้วนะทุกคน จุดหมายแรกของเรา ถนนแบบ เหมือนที่เคยไปทำงานตอนอยู่สวีเดนเลย เป็นต้นสนสองข้างทาง แล้วก็เขียวขจี เหมือนแถวแคลิฟอร์เนียตอนเหนือเลย
เราอยู่กันที่ Sedona แล้วนะครับ
เป็น
ชื่อ
วิลเลจชื่ออะไรไม่รู้
ชื่ออะไรไม่รู้
ภาษา
แดแฟมขึ้นมาให้ เพราะว่าอ่านไม่ออก โอ้โห แบบว่ามันดีและร่มรื่นมาก
อากาศดีมากแบบไม่คิดว่าขับรถออกมาจากทะเลทรายตรงเนวาดาจะมาเจอ oasis สีเขียวขนาดนี้ นึกว่าทริปนี้จะอยู่แต่แบบทะเลทรายแดงๆซะแล้ว
อืม
อันนี้เป็นร้านอาหาร
มันเป็นโซนเนี่ย โอ้ my god
อากาศดีวิวดีมากแต่ว่า
แต่ว่าผมไม่ดีเลย
ในระหว่างที่รอทอมมี่ซื้อของนะมาเล่าเรื่องตลกให้ฟัง ความที่ go no plan แค่รู้ว่าจะไปที่ไหน จุดหมายปลายทางคือที่ไหน แต่ว่าไม่มีแผนใดๆ ไม่ดูไม่ศึกษา อย่าทำตามนะทุกคนถ้าจะมา คือที่แรกอะที่เราบอกว่าจะไปว่ายน้ำกันใช่ปะอยู่ที่อ่า Slide Rock State Park ของ Arizona นี่แหละของห่างจากเมืองนี้ประมาณสิบนาทีเรียกว่าจะไปที่ว่ายน้ำก่อนแล้วค่อยจะมาเที่ยวเมืองนี้ เออ แต่พอขับมาจะถึงแล้วอีกห้านาทีจะถึง ทอมมี่กดเปิดดูใน map บอกว่า State Park ปิดตอนสี่โมงเย็น ซึ่งก็คือไม่ทันแล้ว ไม่ได้เช็คมาก่อนว่ามันปิดตอนสี่โมงทำให้วันนี้อดว่ายน้ำทอมมี่มาซื้อของเสร็จพอดี ได้อะไร โชว์ดิ
สิ่งที่เราได้ก็คือ สบู่
สบู่
ใช่สบู่
ลูกลามะ
<laughs>
หอมเปล่ามาดมหน่อยอืมหอมดีนะ
อืม เป็นกลิ่นเอ่อ citrus เขาบอกว่าเป็นของคนที่คนแบบคนที่นี่เขาทำเองขึ้นมาเขารับมา
ฮะ อะไรนะ
ดูสองประมาณนี้อย่างสวย
สวยจริง รูปวาดหรือรูปถ่ายวะ
น่าจะเป็นรูป
รูปสวยมาก แต่มันเป็นรูปของคนที่นี่แหละ ไม่ใช่คนที่นี่ รูปที่ ที่เป็นรูปวิวของที่เนี่ย ของ Arizona เองอะสวย เป็นหิน เป็นภูเขาหินแดง มอดินแดงเหมือนมอขอปะ
ใช่จะเป็น เป็นพวกหิน stone jewelry
เออ
แต่ว่าแบบค่อนข้างจะราคาแรงเหี้ย
ราคาไม่ต้องพูดถึงหรอก
แรงมาก
เขาเน้นเอาศิลปะ
ไม่ไม่ก็คือ งานงานเหมือนกันไปซื้อที่อื่นอาจจะถูกกว่า
ใช่ แต่พอมาวางอยู่ในร้านที่เป็นร้าน antique ก็คือราคา up ขึ้นทันที
Too good to be true. Can't take my eyes off of you. I need you, baby. Don't want my lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say.
นี่คุณพ่อแม่เขาประทับใจ เดินไปให้ทิปละ ให้ไปเท่าไหร่
สองบาท
เนี่ย ข้างหลังเมืองจะเป็นไง ข้างบนไม่รู้เห็นปะ เป็นหินที่เขาถ่ายรูปมาเมื่อกี้ เป็นวิว เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักช้อปปิ้งเสร็จจะพาขับรถขึ้นไปดูตรงจุดชมวิว สวยมาก ว้าว this is crazy. Like look at the view. ขับรถขึ้นมาจากเมืองเมื่อกี้ประมาณสองนาที เดี๋ยวเราเดินชมเมืองฝั่งข้างบนดูก่อน สวยมาก เราจะเดินลงไปตรงถนนข้างล่าง เพราะเราขึ้นมาจอดรถข้างบน ว้าว พระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดีอะ แสงอะ โอ้ ที่แรกว่าจะไม่มาเมืองนี้นะ ที่แรกว่าจะแบบยิงตรงเข้าฟีนิกซ์หรือว่าไปที่พักเลยที่เราจองไว้แถวแกรนด์แคนยอน แต่ว่าแบบดีอะที่เข้ามาสวย สวยมาก เนี่ยพอเราเดินลงมาข้างล่างก็จะเป็นร้านขายของฝาก ยาวไปเลย สองฝั่งถนน ฝั่งนู้นก็จะเป็น Wine Tasting เป็นร้านอาหาร ด้านหลังร้านน่าจะวิวสวยน่าดู วิวข้างหลังดิ ไม่ใช่วิวท้องฟ้าสวยอะพระอาทิตย์กำลังตกดินพอดีเลย ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงอะ หกโมง หากนี้เป็นเวลาหกโมงสามสิบหก to be exact กำลังจะทุ่มหนึ่งละพระอาทิตย์กำลังจะเริ่มตกดิน เมืองน่ารักมาก สวย มีอะไรเนี่ย โปงลางปะ ข้างบนก็เป็นร้านขายของฝากเป็นแบบ จิวเวลรี่ เครื่องประดับต่างๆ ซื้ออะไรอีกไหมครับ
ไม่รู้ดูก่อน ไหนก็ซื้อฝาก
ลองเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง
หินเยอะ
เป็นร้านขายหินขายเครื่องราง
จะได้แดกหินแทนข้าวเลย
<laughs> ทางนี้บอกจะกินหินแทนข้าวละ หินเยอะจริง มันเป็นเมืองหน้าผาเมืองนี้มันก็เลยดังไง ว่ามีโบบ้าด้วยว่ะ กระบองเพชรมีผลด้วย มันจะกินได้หรือเปล่า มันมีบางอันที่เป็นลูกอย่างนั้นอะที่มันกินได้แต่ไม่รู้ว่าอันนี้กินได้หรือเปล่า เราคงไม่เสี่ยงหรอกเนาะ ตรงนี้เขาจะซื้อพาย
รอรอ
เอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาก็ออกไปข้างนอก
น่ากิน
มันดูทำไว้นานแล้ว ต้องขับรถไปอีกกี่ชั่วโมงวะ
ชั่วโมงครึ่ง
ขับรถไปอีกชั่วโมงครึ่งที่พักเราจากตรงนี้
ก็เลย slow life ได้ไงตอนนี้
ก็เลยชิลได้เพราะว่ามันไม่ได้ไกลมาก ไปถึงก็คืออาบน้ำนอนเลย โหดูตรงนี้ดูตรงนี้ ยังสวย เราไม่ไหวแล้วว่า แกรนด์แคนยอนจะสวยขนาดไหน แต่ละคน ข้าวเช้า กับวิวอย่างนี้ สิบห้านาทีผ่านไป หลับตาจิ้มมาเลยอยากกินอะไรก็กิน หลังจากเดินมาสักพัก
ตลกก็ได้เนี่ยมันมีมันมีผักชีอาหารเม็กซิกัน
อ่าไม่กินผักชีเหรอ
ไม่กิน
อ๋อ
ผักชีต้นพริก
ก็ถามเขาแล้วก็บอกเขาไม่เอาดิ วิวสวยมาก เดินมาสักพัก คุณทอมมี่หิวข้าว วันนี้อยู่ที่ร้าน ดอนดิเอโกไม่มีใครสันทัดอาหารเม็กซิโกเลย มีไอ้แป้งอะรู้ดีแต่ไอ้แป้งกลับไปละอุ้ยจะกินอะไรอะไม่หิวอะกินน้ำเปล่าแก้วเดียวแล้วกัน เดี๋ยวถึงห้องนั้นเราไปกินกับข้าวเก่าดีกว่า ให้ทอมมี่กินของเขาไป เรานั่งให้กำลังใจ แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้ว ไว้ไปเจอกันที่ห้องพักเลยนะทุกคน
What it's lemon, oh, lime, and what else?
ลืมปิดคลิป ถึงโรงแรมประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนกัน ทอมมี่ดูแผนของวันพรุ่งนี้อยู่ เราก็คือง่วง วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวมารอติดตามทริปนี้กันต่อไปยาวๆนะครับ เพราะว่าต้องไปอีกหลายที่หลายรัฐอยู่ รอติดตามชมกันด้วยนะครับ ไปแล้ว บาย